อะมันก็เหมือนกับ รูปข้างหลังเลยนะคะ เหมือนบันไดเลย มันไม่มีใคร ไปแบบทางเรียบอยู่แล้วค่ะ ชีวิตมันก็เหมือนกับ บันไดตรงที่มันเป็นขั้น เป็นขั้น เป็นขั้นกว่าที่หนูจะไปถึง มง กว่าที่หนูจะเดินไปถึงเป้าหมาย มันขรุขระ มันทั้งล้มลุกคลุกคลาน การเก็บตัวของหนู สามสิบห้า วัน แน่นอนว่า มันเหนื่อยอยู่แล้ว เหนื่อยพูดว่าเหนื่อยได้ค่ะ ไม่มี มนุษย์คนไหนที่ตื่นเช้า ทำงานแล้ว มันไม่เหนื่อย แต่หนูต้อง delete ทุกวัน พี่ขอให้หนู delete ตอนนอน ตื่นมาแล้วเป็นคนใหม่ พร้อมที่จะมี energy ทำงาน มันต้องเจอปัญหาเยอะแน่นอน เพราะพี่เคยผ่านมาแล้ว เรื่องของพี่เลี้ยง เรื่องของด้อม เรื่องของแฟนคลับ เรื่องของเงิน เรื่องของชุด เรื่องของสปอนเซอร์ แน่นอน เตรียมใจให้พร้อมที่จะต้องเจอ นะคะ ปัญหาถัดๆไปมันจะต้องเจอ ไปที่สไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ แต่ว่ามันจะนำพามาซึ่ง ชื่อเสียง ที่เราจะได้ พี่เชื่อว่าหลังจากวันนี้ นะคะ น้องๆ สิ่งที่จะได้กลับไป คือ ชื่อเสียงที่จะต่อยอดให้กับ ตัวน้องๆเอง ครอบครัว นี่คือสิ่งที่ ตัวน้องๆเองอยากได้อยู่แล้ว ใช่ไหม ต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปได้เลย นะคะ และเชื่อว่า ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองด้วย ถูกไหม บางคนก็ ทำเพื่อคนข้างหลังด้วย ถูกไหม บางคนก็ทำเพื่อพ่อแม่ บางคนก็ทำเพื่อพี่น้อง นั่นนี่นู่น หลังจากนี้ ก็ขอให้ เก็บ พลังกาย พลังใจให้พร้อม นะคะ แล้วก็ ขอให้มีสติตลอดเวลา นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ พี่มีข้อคิดให้หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง ก่อนที่จะลงจากเวทีนะคะ หนูเชื่อเรื่องของ คลื่นไหมคะ คลื่นคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น เหมือนวิทยุอะค่ะ เวลาเราเปิดวิทยุมันมีเสียง เวลาเราจูนไปที่นู่นที่นี่ช่องนู้นช่องนี้มันมีเสียงไปตามช่องนู้นช่องนี้ แต่เรามองไม่เห็น เหมือนกันนะคะ เหมือนกับมนุษย์นี่แหละ เวลาที่เราคิด เวลาที่เราทำอะไรอะ เวลาหนูอยู่ในการเก็บตัว พยายามคิดดี เวลาคิดดี ทำดี ในช่วงการเก็บตัวพยายามแบบส่งเสริมกัน มีเรื่องกันให้น้อยที่สุดนะคะ เก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่มีความสุขให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเราจะโหยหาหลังจากที่เราประกวดจบไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดเหมือนกับวิทยุเวลาที่มันจูนเข้าหากันน่ะ มันจะทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหากัน เรามองไม่เห็นหรอก มันเป็นเหมือนพลังงาน ถ้าเราคิดดีเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหากัน เหมือนกับเราดึงดูดคนดีๆ หนูคิดดี สิ่งดีๆมันก็จะตามมา หนูเชื่อว่ามงกุฎ Miss Grand Thailand ในปีนี้จะเป็นของหนู ใช้ความตั้งใจ ใช้ความมุ่งมั่น ใช้ความพยายาม ดึงดูด ให้มันเป็นของเราให้ได้ ทุกคนในที่นี้ไม่มีใครสวยกว่าใคร มีเสน่ห์เป็นของตัวเอง มี beauty มี body มี brain มี business ได้ทุกคน ตัวเต็งแล้วไง มามืดแล้วไง สุดท้ายพี่เห็นทุกปี โพพลิกเป็นว่าเล่นเลยนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนและหวังว่าทุกคนจะเชื่อมั่นเห็นคุณค่าในตัวเอง เนาะ พี่ไม่อยากเห็นใครแบบสละสิทธิ์ ไม่อยากเห็นใครท้อ ไม่อยากเห็นใครเหนื่อย ไม่อยากเห็นใครร้องไห้ เพราะมีทุกปีเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ แล้วเชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงการเก็บตัวนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับครับผมทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดการกองประกวดครับอิงฟ้า วราหะขอบคุณอิงฟ้าด้วยนะครับ